แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอกล้องติดกับขาตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ โอเค เย้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเจ้ากล้อง DJI Pocket 2 ตัวนี้กันครับ ไป เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวเจ้ากล้อง DJI Pocket 2 ตัวนี้กันนะครับ ก็เป็นกล้องตัวเล็กตัวจิ๋วนะครับของทาง DJI นะครับ ซึ่งออกมาได้ประมาณ 3 เดือนแล้วนะครับทุกคน แต่ผมเนี่ยเพิ่งได้มารีวิวเนาะ จริงๆก็ได้มา 2-3 วันแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมีเวลาถ่าย แล้วก็อยากจะบอกว่าอยากแกะมากๆนะฮะ แต่ว่ารอมาแกะพร้อมเพื่อนๆทุกคนในคลิปนี้นะฮะ แล้วก็ไปลองใช้พร้อมๆกันเลยนะครับ ไปไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่า ว้าวเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยจะมีอะไรบ้างยังไงวะ อย่างนี้ คลิปนี้นะก็ขอขอบคุณทาง DJI Phantom Thailand ด้วยนะครับ ที่ส่งกล้อง DJI Pocket 2 มาให้เราลองใช้แล้วก็รีวิวนะครับ หลังจากนี้ก็น่าจะเห็น footage จากกล้องตัวนี้นะครับ ในวิดีโอท่องเที่ยวหรือว่าวิดีโอต่างๆของผมเนี่ยบ่อยๆนะ อย่าลืมติดตามกันด้วยล่ะ <laughs> เอาออกมานะฮะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่เลย เดี๋ยวเราดึงออกมา ชึบโอ้เคสหล่อมากเว้ยทุกคน ก็ข้างในเคสเนี่ยที่ดูรีวิวมานะครับ มันก็จะเป็นช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆได้นะ แบบนี้ เดี๋ยวเรามาที่ตัวเครื่องเลยดีกว่าครับ จะเป็นอย่างนี้นะฮะหน้าตา DJI Pocket 2 ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็นยังไงหรือมันใช้ยังไงนะ เพราะผมก็ไม่เคยใช้นะ อันนี้ก็เป็นตัวแรกของผมเลยนะครับ ก็เป็นตัว 2 เลย จุดเด่นของมันเนี่ยพอแกะออกมานะครับ มันก็จะมีเป็นกรอบหน้าเลนส์ก็จะเป็นสีแดงนะฮะหล่อเหลาเลย นี่สีแดงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองมาดูข้างในอีกว่ามีอะไรบ้างนะอันนี้ตั้งไว้ก่อน ในกล่องนะฮะก็จะมีอุปกรณ์มาให้อีกนะครับ แกะหมดเลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเมาส์ที่ไว้ใช้แบบปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกัน ขอแกะออกมาทั้งหมดกัน โอเค หมดแล้ว อันนี้ก็เป็นคู่มือไม่มีอะไรละ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีตัวกล้อง DJI Pocket 2 ซอง เคส แล้วก็สายชาร์จ USB-C เนาะ แล้วก็มีพอร์ต Lightning แล้วก็พอร์ต USB-C ไว้ต่อกับมือถือทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับ แล้วก็มีตัวที่ต่อตูดตรงนี้ ไว้ใส่กับขาตั้งกล้องอ๋อแล้วก็มีนี่ด้วย ไม่เห็นเมื่อกี้ เป็นสายไว้คล้องมือ ทั้งหมดในกล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ จริงๆเนี่ยผมไปดูรีวิวมานะครับ เขาก็มีชุดแบบ creator ด้วยนะ ก็จะมีอุปกรณ์เยอะกว่านี้ แต่วันนี้เนี่ยเราได้มาเป็นชุดธรรมดาเนาะ ก็คือเป็นกล้องแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆนิดหน่อย โอเคครับทุกคนไปดูสเปคมาเนี่ยเขาก็บอกว่าพร้อมทำงานใน 1 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเวลาเปิดกล้องเนี่ยใช้เวลา 1 วินาทีจริงหรือเปล่า โฟกัสสิ1 2 3 โอเคพร้อมถ่ายแล้วโคตรเร็ว เวลาปิดมันก็เดี๋ยวจะปิดให้ดูก่อนนะ เวลาปิดมันก็จะเก็บตัวเองอัตโนมัตินะทุกคน ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็เราก็เก็บใส่ซองแบบนี้ได้เลย ฟุบ โคตรเจ๋ง ก็เวลาเราเปิดเครื่อง DJI Pocket 2 มาใหม่นะครับ เขาจะให้เราเนี่ย activate กับแอปในมือถือก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับ Note 20 นะครับ แล้วก็โหลดแอปไปแล้วเนาะ เป็นแอป DJI Mimo ถอดตรงนี้ออก แล้วก็ใส่ USB Type C เข้าไป เสียบไปเลย หลังจากนั้นเราจะ activate มันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอไป activate ก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ activate กล้องเสร็จแล้วเนาะ กล้องก็พร้อมใช้งานแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของเจ้ากล้องตัวนี้ก่อนนะครับว่าสเปคมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ่ายอะไรได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ก็สเปคตัวนี้นะครับ มีกันสั่น3แกนก็คือเป็น gimbal ที่ทุกคนเห็นอยู่บนหัวนี่นะครับ ซึ่งก็น่าจะกันสั่นได้ดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปลองใช้กันนะฮะ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้นะครับ มีขนาดเล็กแค่นี้เอง เดี๋ยวเราขอถอดกับมือถือก่อนเนาะ เพราะว่าเวลาผมเอาไปเที่ยวหรือว่าเอาไปถ่ายจริงๆเนี่ยก็คงไม่ได้ติดกับมือถือแหละ เพราะรู้สึกว่ามันจะดูยุ่งยากเกินไป ก็น่าจะแค่หยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเลยเนาะ แล้วก็มีความละเอียดภาพอยู่ที่ 64 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ถ่าย 4K ได้ที่ 60 frame rate แล้วก็ถ่าย Full HD ได้ที่ 60 frame rate เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีถ่าย slow motion แยกต่างหากนะครับ เป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับ อีกทั้งตัวนี้นะครับยังมีระบบ Active Track นะครับ เป็น Active Track 3.0 นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันที่อยู่ในโดรน Mavic Air 2 นะครับ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยล็อกตัวติดมากนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็น่าจะเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็รู้สเปคคร่าวๆของกล้อง DJI Pocket 2 แล้วก็รู้อุปกรณ์ต่างๆที่เขาให้มาในกล่องอันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test ระบบต่างๆ แล้วก็ลองถ่ายจริงข้างนอกกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไป เดี๋ยวไปข้างนอกกันดีกว่า ไป ตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่กับ DJI Pocket 2 แล้วนะครับ ก็เดินไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินเนี่ยก็มาจาก DJI Pocket 2 ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เขาปรับปรุงใหม่นะครับ มีไมค์ทั้ง 4 ด้านเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะขึ้น B-roll ให้ดูว่าไมค์มีตรงไหนบ้างนะฮะ ก็ตอนนี้ถ่ายอยู่ที่ 4K 30 frame rate นะ แล้วก็ใช้ Active Track 3.0 นะครับ โฟกัสที่หน้าผมอยู่นะครับ ก็เวลาเลื่อนไปไหนเนี่ยมันก็จะตามหน้าไปด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เลย อยากจะบอกว่ามันเบามากนะครับ แล้วก็ระยะเลนส์ของเจ้ากล้องตัวนี้นะครับ อยู่ที่ถ้าเทียบ full frame เนี่ยจะอยู่ที่ 20 มิลนะครับ ก็เป็นระยะ vlog ที่ผมชอบพอดีนะครับ แล้วก็เป็นระยะที่ผมติดกับกล้อง Sony 7C ด้วยนะครับ เวลาไปเที่ยว เดี๋ยวลองวิ่งดูฟุบ แบบนี้เลย แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เราลองถ่าย 4K 60 frame rate แล้วนะครับ ก็ ที่ 4K 60 frame rate เนี่ยจะใช้ Active Track ไม่ได้เนาะ ก็จะใช้ได้ที่ 30 เฟรมนะครับ แต่เรายังไม่ลอง 40 กับ 50 เดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะใช้ Active Track ได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะไม่ advance เดี๋ยวเราก็จะให้น้องเนี่ยเล่นบอร์ด แล้วก็เราก็เอาช็อตจริงๆมาให้ดูนะครับ ซึ่งจะถ่ายด้วย DJI Pocket 2 ทั้งหมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูกันน้องเราอยู่ตรง นั้นแหละ เล็กๆนั่นแหละ ตอนนี้เราก็ใช้โหมดเป็นโหมด POV อยู่นะ ก็จะ gimbal มันก็จะหมุนไปหมุนมาแบบนี้ได้เนาะ โอเค พร้อมยัง
ทำอะไร
เดี๋ยว1 2 3แล้วถ่ายนะ นับ 1 2 3ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาที่ห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกข้อดีข้อเสีย แล้วก็มาบอกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ ในความคิดของผมนะครับ ข้อดีแรกนะครับที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่ากล้องเนี่ยมีขนาดเล็กมากจริงๆนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นจุดขายของเขานะครับ ก็คือว่าพกใส่กระเป๋ากางเกงใส่กระเป๋าเสื้อเนี่ย แล้วเราสามารถหยิบออกมาถ่ายได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเดินจะวิ่งนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวว่ากล้องมันจะสั่นนะครับ เพราะกล้องมันมีกันสั่นเนาะ แล้วก็กันสั่นก็ดีมากด้วย ซึ่ง smooth มาก อันนี้ดีมากๆนะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือว่ามันทำงานได้เร็วมากนะครับ ก็คือว่าหยิบออกปุ๊บกดเปิด และสามารถกดถ่ายได้ทันทีเลยนะครับ เมนูต่างๆเนี่ยทำมาเข้าใจได้ง่ายนะครับ ซึ่งคนที่เริ่มใช้กล้องใหม่ๆ หรือว่าไม่เคยใช้กล้องมาก่อนเนี่ย เล่นมันไม่กี่วันผมว่าก็คล่องแล้วนะ ข้อดีข้อต่อมาที่เราชอบแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ ก็คือระบบ Active Track 3.0 นะครับ จากที่เราได้ลองเนี่ยเวลาถือเซลฟี่ใช่ไหมแล้วเราล็อกไว้ที่หน้าตัวเองนะครับ กล้องมันก็จะหมุนตามมาที่หน้าเราตลอดนะครับ ไม่ว่าเราจะเลื่อนไปซ้ายไปขวานะครับ gimbal ก็จะ pan ค่อยๆ pan ตามมาที่หน้าเรานะครับ ซึ่งมัน pan มาอย่าง smooth มากนะครับ แล้วก็แม่นยำด้วยนะครับ ก็จบข้อดีไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับ ก็หลังจากที่ผมใช้งานไปประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็คือการ test เมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่าเครื่องเนี่ยร้อนเร็วพอสมควรนะครับ ถ่ายไปแล้วก็รู้สึกว่าเริ่มอุ่นๆมือแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ร้อนมากนะครับทุกคน ข้อเสียข้อต่อไปนะครับ ก็คือจอแสดงผลนะครับ ด้วย body ที่มันเล็กมากๆนะครับทำให้จอแสดงผลเนี่ยเล็กลงไปด้วยนะครับ ซึ่งเวลาจะจิ้มจะกดอะไรเนี่ยมันก็แอบจะลำบากนิดนึงนะครับ แต่ว่าแลกมาด้วยการที่มันเล็กมากๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคน ซึ่งถ้าใครที่แบบขัดใจหรือว่าอยากให้มันได้จอใหญ่เนี่ยก็สามารถต่อกับมือถือได้นะครับ แล้วก็จะได้สั่งการง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ข้อเสียข้อต่อมานะครับก็คือว่าคนที่มือใหญ่ ๆ แบบผมเนี่ยหรือว่าใหญ่กว่านี้เนี่ยเวลาถือนะมันจะแอบเต็มมือไปนิดนึงคือแบบมันจะหลวมๆนะครับ แล้วก็เวลาเราจับเนี่ยมันจะแบบนิ้วโป้งเราเนี่ยจะแอบไปปิดไมค์อยู่นะฮะก็พยายามอย่าเอามือไปปิดไมค์นะครับ พยายามจับต่ำๆไว้นะฮะข้อเสียก็มีประมาณเท่านั้นนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับ DJI Pocket 2 นะครับเหมาะกับคนที่กำลังจะเริ่มทำคอนเทนต์จะเริ่มทำคลิป แล้วก็ไม่รู้จะซื้อกล้องอะไรดีนะครับ ก็เอาตัวนี้เป็นตัวเริ่มได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีครบกับทุกฟังก์ชันแล้วนะครับ ทั้ง 4K ทั้ง Slow Motion ทั้ง Time Lapse Hyperlapse มีหมดเลยนะครับ ลองซื้อตัวนี้ไปถ่ายคลิปแล้วก็ตัดคลิปดูก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ Quality หรือว่าความคมชัดเนี่ยเท่ากล้อง Full Frame นะครับ แต่ว่าเพื่อแลกมาด้วยขนาดที่เล็ก ราคาที่ถูกลงไปเยอะนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,990 บาท แล้วก็ได้กันสั่นที่ดีนะครับ คนดูไม่ปวดหัวนะครับ ผมว่าในราคาเท่านี้กับสิ่งที่ได้เนี่ยผมว่ามันคุ้มที่เราจะซื้อมันมาใช้นะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากได้กล้องที่2นะครับ เหมือนผมนะครับ ผมจะมีกล้องหลักเป็นกล้อง full frame Sony a7c อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะเอาตัวนี้เนี่ยมาเป็นกล้องที่2นะครับ มาใช้ในสถานการณ์ที่มันเราไม่สามารถหยิบกล้องอันใหญ่ๆขึ้นมาถ่ายได้นะครับ เช่น เวลาเราถ่ายซีนวิ่งหรือว่าซีนเดิน หรือว่าซีนขับรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ามี action หรือว่าขยับเยอะๆเนี่ยเราก็มาใช้ DJI Pocket 2 แทนนะครับ แล้วก็นอกจากจะไปใช้ในสถานการณ์แบบนั้นแล้วเนี่ยเราก็เอาไปใช้ในสถานการณ์ที่แบบเราจะพูดคุยกับคนแปลกหน้า หรือว่าพูดคุยกับคนที่เราไม่เคยรู้จักนะ สมมติว่าถ้าเราถือกล้องใหญ่ๆเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะเขินและไม่กล้าคุยกับเราแล้วก็อาจจะเกร็งก็ได้นะครับการที่เราถือ DJI Pocket 2 เข้าไปเนี่ยทำให้คนที่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยก็กล้าจะสนทนากับเรามากขึ้นกล้าจะที่จะพูดกับเราแบบฟรีสไตล์มากขึ้นนะครับเพราะเขาจะได้ไม่เกร็งเวลามีกล้องอยู่นะ อีกอย่างที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราไปเที่ยวเนี่ยกล้องพวกนี้เนี่ยจะทำหน้าที่แบบตั้ง timelapse ทิ้งไว้หรือว่าตั้ง hyperlapse ทิ้งไว้ได้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละที่ผมน่าจะได้ใช้บ่อยๆแน่กับเจ้าตัวนี้นะครับ โอเคครับ คลิปรีวิว DJI Pocket 2 ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครใช้อยู่นะครับ ก็จะข้อดีข้อเสียยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่าทำอะไรขัดตกบกพร่องไปเนี่ยก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ ขอบคุณทาง DJI Phantom Thailand นะครับ ที่ส่ง DJI Pocket 2 มาให้เราใช้และก็รีวิวนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ จะได้เจอกันอีกบ่อยๆไปแล้วบ๊ายบาย เย้